ดูโฆษณา สามสิบ วินาที เพื่อเป็นกำลังใจให้นิชาหน่อยนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ
นางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบหก เจ้าบ่นพึมพำอะไร ไม่มีอะไร พวกเราหาหญ้าวิญญาณกันต่อเถอะ นั่นมัน หญ้าวิญญาณหยุนชาติ นี่น่าจะเป็นของจริงแล้วใช่ไหม ตอนนี้เราออกมาจากโลกมายานั่นแล้ว นี่น่าจะเป็นหญ้าวิญญาณของจริงแน่นอน ฟังเซียว รอข้าอยู่ที่นี่เดี๋ยวข้าจะไปเก็บเอง เวนเอ๋อให้ข้าไป ฟังเซียวเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เมื่อออกมาจากโลกมายาข้าก็กลับเป็นหยุนเหมียนคนเก่าแล้ว ไม่ว่ายังไงเจ้าก็ต้องระวังตัวให้ดีนะ อืม ข้าจะระวัง หึ ทำไมหญ้าวิญญาณหยุนชานนี่ ดูเหมือน เติบโตในใจกลางของค่ายกล และค่ายกลนี่ยังส่งกลิ่นอายของเทพและปีศาจ นี่มันเรื่องอะไรกันนะ ข้าจำที่นักเล่าเรื่องในดอมชาบอกได้ ตำนานเล่าว่ามีเทพได้มาปราบงูปีศาจดำไว้ที่เขาหยุนชาน คงไม่ใช่เรื่องจริงหรอกใช่ไหมเนี่ย เมนเอ๋อมีอะไรหรือเปล่า ผิดปกติอะไรหรือ ไม่มีอะไร เฟิงเซียว เจ้าไม่ต้องเข้ามานะ ข้าจะเก็บหญ้าวิญญาณเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ข้าได้พลังกลับคืนมาแล้ว ถึงจะมีปีศาจอะไรอยู่ก็ตาม ก็ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก ไม่คิดมาก หญ้าวิญญาณหยุนชานอยู่ตรงหน้าแล้วนี่นา การรักษาโลกเก่าของเฟิงเซียวสำคัญที่สุด เสร็จแล้ว ต้องรีบเอาไปให้เฟิงเซียวกิน เหมียนเอ๋อ เฟิงเซียว เมื่อหญ้าวิญญาณนี้ถูกเด็ดออกมาแล้วส่วนสำคัญ จะไหลออกมารวดเร็ว เจ้าต้องรีบกินเข้าไป เหมียนเอ๋อ ขอบใจเจ้าที่ลำบากเพื่อข้านะ ระหว่างเราไม่จำเป็นต้องพูดคำว่าขอบคุณ เจ้ารีบกินสิ พวกเจ้าควรจะขอบคุณข้าต่างหากล่ะ หืม เฮ้ นี่มันชายชรา คนที่นำทางเรามานี่นะ ชายชราปรากฏตัวขึ้นในเวลานี้แสดงว่ามีปัญหาจริงๆ ข้าใช้สมองไปมาก เพื่อให้พวกเจ้าได้เก็บหญ้าวิญญาณยุนชานนั่น ทั้งนำพวกเจ้า ทั้งช่วยพวกเจ้าข้ามแม่น้ำ และข้าช่วยแยกตัวถ่วงสองคนออกจากพวกเจ้าด้วย พวกเจ้าไม่คิดว่าควรจะขอบคุณข้าหน่อยเหรอ เรือที่ช่วยพวกเราข้ามทางช้างเผือกในโลกมายาคือฝีมือของเขานี่เอง เรือลำนั้นเต็มไปด้วยพลังของปีศาจ หรือว่าชายชราคนนี้จะเป็น เจ้าเป็นใครกันแน่ ข้าไม่ใช่มนุษย์ มนุษย์ควรเป็นอาหารของข้า <laughs> ลืมตาดูใบหน้าที่แท้จริงของข้าซะ <laughs>
ตอนหน้าเราจะได้เห็นร่างกายที่แท้จริงของปีศาจงูดำกันแล้วนะคะ ก็ต้องรอติดตามชมกันนะคะทุกคน